สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพามาชมแปลงโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่ในพื้นที่ตำบลที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับเป็นแปลงของพี่จันทิมานะครับ วันนี้ก็ได้รับ ได้ได้ได้เชิญช่างเสิร์ชนะครับ ช่างช่างเสิร์ชนะครับช่างนายช่างโยธาขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาชัยราชมาร่วมในการ ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูนะครับ ว่าเราจะดำเนินการได้ตามแบบที่ กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้มา ได้หรือเปล่า หรือว่าจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับพื้นที่ นะครับ เพื่อความเหมาะสมในการ ใช้งานหรือว่าให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ มีปัญหาอยู่ตรงที่การขุด สระน้ำนะครับว่า ในในตามแบบที่ที่ที่ตอนแรกที่เลือกไว้เนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ได้น้ำนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนะครับ เพื่อที่จะเอาตำแหน่งของสระน้ำเนี่ยไปไว้อีกตำแหน่งหนึ่งที่คาดว่าน่าจะ ขุดแล้วเจอน้ำมีโอกาสเจอน้ำได้มากกว่านะครับอตอนนี้ก็ ก็ กำลังเดินไปยังแปลงนะครับผม อ่า นี่อันนี้นายช่างครับนายช่าง ว่า อันนี้เจ้าของแปลงนะ
ไปมา
ครับ
โอ้มานี่มานี่
มีเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาสองตัว อ่าไป
นี่แหละค่ะทั้งโซนเนี่ยค่ะ ขยายขึ้นบนนะขยาย
มาดูพื้นที่นะครับ
นี่ไงคะ ขยะขยายขึ้นบนค่ะ
เหรอ
นู่นได้ไหมไม่ได้
ถ้าขึ้นบนมันถ้าขึ้นบนมันยิงอ่ามันยิงสูงแต่เดี๋ยวมันยิงลึก
มันตะแคง อืมแล้วอย่างนี้ยังไงดีคะเพราะว่าตรงนี้มันมีทุเรียนแล้วว่ะ
เออ
ทีนี้ก็อยากแบบไม่อยากจะยุ่งกับเขาไง
มีทุเรียนแล้วใช่ไหม
อืม
อยากจะให้เขาอยู่แบบสบายสบาย
สบาย
ใช่คือแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะ เดิมตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นอย่างเงี้ยที่เราข้ามตรงเนี้ยนี่คือแนวร่องน้ำเดิม
อืม
แล้วทีนี้พอเราเอาปาล์มออกใช่ไหมคะเราก็เลยเอาพวกทลายปาล์มมาถมตัวไว้ตรงนี้
อืม
อืม
อืม เพราะว่าเราอยากทำนี่คือทำแบบอินทรีย์เลยนะ ไม่ใช้ยาไม่อะไรปุ๋ยเคมีก็ไม่ไม่ใช้
บริเวณนี้นะ
ใช่ค่ะเนี่ยแนวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยาวปู๊ดขึ้นไปนู่น
ได้แนวนี้ได้ นี่ไปแนวต้นกล้วยกับนู่นนะไอ้นู่นนั่นเขตเขตกลางอยู่ไหนนู่นนะ
ได้ค่ะใช่ใช่ใช่เขตถนนนะเขต
นู่นนั่นนู่นหลักปูนใช่ไหม
ใช่ค่ะหนักหลักปูนนั่นแหละค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเป็นเด็กเป็นเขตของแขวงทางหลวงด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม อ่า นี่ทางหลวงเราขยับไม่ได้เลย
อ๋อนี่แหละหนึ่ง ทางนี้ได้เลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม
ใช่ ทีนี้หนูก็มองว่าถ้าเกิดข้างบนนู้นเราทำไม่ได้ใช่ไหมเราก็ล่นลงมาเพราะไม่รู้ว่าหนึ่งไร่มันคือขนาดไหนเราก็ไม่รู้ว่า ไม่มีค่ะมีแค่รูปอย่างเงี้ยอันเดียว
คือถ้ากว้างยี่สิบถ้าว่าหนึ่งไร่เราต้องหนึ่งไร่หนึ่งไร่ก็กว้างยี่สิบแต่ผมบอกเลยกว้างยี่สิบยาวแปดสิบ
ไม่โชว์แปลนนะนะ
หนึ่งไร่ก็คือพันหกร้อยตารางเมตร
ค่ะ ค่ะ
ไว้
อืมดีแล้ว
อ่า
เริ่มมั้ง
ครับนี่เราก็มาถามความคิดของของทางทางด้านนายช่างหน่อยครับนายช่างโยธาของอบต.เขาชัยราชนะครับว่าเราจะสามารถทำตามแบบที่เราเอามาดูกันเนี่ยที่ไปดูพื้นที่แล้วดูแบบแล้วเนี่ย
แบบที่กรมการ กำหนด
เราจะสามารถทำได้ไหมนะครับ
โอเคครับพื้นที่สภาพนี้ก็ประมาณหนึ่งไร่พื้นที่ขุดสระน้ำ
อ่าฮะ
ปริมาณดินก็ สี่หมื่น
อ่าค่ะหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยค่ะค่ะ
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยลูกบาศก์เมตรครับก็ต้องใช้พื้นที่
อ่าหนึ่งพันห้า
บริเวณนี้ได้ครับแล้วก็มันจะไม่มีปัญหาเรื่องกองดินเพราะกองดินเราขุดขึ้นมาต้องใช้พื้นที่กองดินบริเวณรอบสระ
ค่ะ ค่ะเพื่อทำโคก
อ่า อ่าตำโคกตำส่วนไอ้ได้
ไส้ไก่ของไส้ไก่
อ่ากองใต้ไข่
ทำได้นะคะ
อืม
ทำได้ทำได้
อ่าทางช่าง
ทำได้
ครับทำได้
ก็ได้รับรองแล้วว่าเราทำได้
อ่า
โอเค
ได้ได้ได้ครับได้
นะคะ
อ่า
พื้นที่พอ
ค่ะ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 
ครับผมอ่า
แล้วพื้นที่ก็อาจจะมี
ตรงตาม
ขุดแล้วอาจจะมีน้ำ
ค่ะ
โอเค
เพราะสระน้ำเดิมบริเวณใกล้ก็มันมีน้ำอยู่
อ่า
ค่ะ
อ่าก็บริบทพื้นที่ก็
มีความหวังว่าน่าจะได้เจอน้ำ
อ่า
มันตรงกับ
อืม
อ่า
ตัวแบบแปลนนะคะทาง
ได้ ได้ได้ครับ
โอเค
ที่กรมการพัฒนาชุมชน
ตรงครับ กับตรงเลย
อ่าเขียนมา
กำหนดมา
หนึ่ง
ให้นะ
อ่า
อ่า
กำหนดมาให้นะคะ
โอเคใกล้เคียง
โอเค
ทางนี้ก็ถือว่าแปลงนี้ก็
ตามอะไรไอ้ตัวเนี้ย ใช่ไหม
หนึ่งต่อสาม
อ่าค่ะ
อ่าตอนหนึ่งหนึ่งต่อสาม
นะคะ ก็
ค่ะ
โอเค
เราก็ประสบผลสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะคะขั้นที่
อ่า ได้
โอเค
ค่ะ
หนึ่งไปทำ
ได้
ทางเจ้าของพื้นที่ว่าไงบ้างครับเจ้าของแปลงโอเคไหม
ค่ะยินดีค่ะดีใจมาก
ค่ะค่ะ
อ้าวถือว่าวันนี้เราก็โอเคแล้วเราผ่านมีความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายทั้งสามฝ่ายวันนี้ที่ได้มาพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่หมดความกังวลไปหลายอย่างเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเวลาเริ่มดำเนินการแล้วเดี๋ยวผมก็นักค่อยนำเสนอเป็นเป็นสื่อประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านช่างแล้วก็ทางเจ้าของแปลงแล้วก็ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะครับผมที่ได้มาร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดูแปลงของผมในวันนี้นะครับแปลง
ครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ของผมนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดี
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
Oh, let me up with a bright smile on now.